มาที่เรื่องของอุตสาหกรรมนะอุตสาหกรรมนี้เป็นอุตสาหกรรมสงครามคุณผู้ชม แล้วก็เป็นสงครามที่ยืดเยื้อเข้าสู่วันที่ หนึ่งพัน แล้วนะครับ นั่นก็คือการสู้รบระหว่างรัสเซียและยูเครนนะครับ อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เพื่อการสงครามนั้นเติบโตขึ้นอย่างมากตั้งแต่รัสเซียรุกรานยูเครนเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยเข้าสู่รอบ หนึ่งพัน วันของการต่อสู้ในวันอังคารนะครับ บริษัท Unwave นะครับผู้ผลิตเครื่องก่อกวนสัญญาณโดรนของยูเครนเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงการเติบโตของอุตสาหกรรมนี้ยูเลลเชลมุก ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทดังกล่าวเมื่อปีที่แล้วกล่าวว่าจากเดิมเนี่ยแทบไม่มีใครสนใจผลิตภัณฑ์ของเขา ปัจจุบันความต้องการพุ่งขึ้นจนต้องผลิตเครื่องก่อกวนสัญญาณโดรน สองพันห้าร้อย เครื่องต่อเดือน และระยะเวลารอสินค้านั้นยืดยาวไปถึง หก สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ ความสนใจผลิตอาวุธสมัยใหม่ในยูเครนนั้นเกิดขึ้นเมื่อฤดูร้อนปีที่แล้วที่รัสเซียใช้โดรนในการรบมากขึ้นและสามารถต้านการตีกลับของยูเครนได้ ปัจจุบันยูเครนมีบริษัทผู้ผลิตเพื่อป้อนความต้องการทางกลาโหมทั้งหมดกว่า แปดร้อย แห่งนะครับ โดยกว่าครึ่งหนึ่งนั้นถูกก่อตั้งหลังจากที่รัสเซียบุกยูเครนเต็มรูปแบบปี สองพันยี่สิบสอง ท่ามกลางสนามรบที่เห็นการใช้โดรนทั้งทางน้ำและทางบก และมาพร้อมกับเทคโนโลยีต่อต้านโดรน รวมทั้งการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ในการรบ รอยเตอร์สรายงานว่าจำนวนโดรนที่ผลิตในรัสเซียและยูเครนนั้นเข้าใกล้ หนึ่งล้านห้าแสน เครื่องแล้วในปีนี้ ส่วนมากนั้นเป็นโดรนขนาดเล็กราคาหลักร้อยดอลลาร์เท่านั้นนะครับ เจ้าหน้าที่กลาโหมของยูเครนกล่าวกับรอยเตอร์สเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ว่าการที่รัสเซียมีโดรนจำนวนมากกว่าทำให้ยูเครนประสบความยากลำบากในการเคลื่อนกำลังและสร้างป้อมค่ายของตนเอง บริษัท Unwave นั้นเป็นหนึ่งใน สามสิบ ผู้ประกอบการที่ผลิตอุปกรณ์บล็อกสัญญาณโดรนและก่อกวนระบบคอมพิวเตอร์ภายในโดรนเพื่อรับมือกับรัสเซียในสงครามรูปแบบใหม่ เนื่องจากรัสเซียสามารถเปลี่ยนช่องสัญญาณบังคับโดรนได้ บริษัทของยูเครนยังต้องคอยสืบตามห้องแชทออนไลน์ต่างๆด้วยว่ารัสเซียนั้นเลือกใช้ช่องสัญญาณไหนกันแน่นะครับ เนื่องจากความสูญเสียที่เกิดขึ้นต่อกำลังทหารมีเพิ่มขึ้นแหล่งข่าว เจ็ด รายจากรัฐบาลและจากอุตสาหกรรมกลาโหมบอกกับรอยเตอร์สว่าการใช้เทคโนโลยีที่ใช้ระบบแทนมนุษย์นั้นจะเป็นแนวทางหลักของยุทธศาสตร์ของสงครามสมัยใหม่ไปอีกหลายปีจากนี้นะครับ ออสเทป ฟลุนต์ เจ้าหน้าที่ของกองพลที่ หกสิบเจ็ด ที่เชี่ยวชาญเรื่องเครื่องจักรกลกล่าวว่าจำนวนทหารในสนามรบนั้นลดลงอย่างมากเพราะเราสามารถทำสงครามแบบสั่งการจากระยะไกลได้ ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงต่อบุคลากรที่อาจถูกสังหาร ที่ยูเครนนะครับปัจจุบันมีบริษัทราว หนึ่งร้อยหกสิบ แห่งที่รับงานผลิตพาหนะภาคพื้นดินไร้คนขับตามข้อมูลของหน่วยงาน Brave One ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐ พาหนะภาคพื้นดินไร้คนขับเหล่านี้สามารถทำงานได้หลายอย่างครับตั้งแต่ส่งเสบียงไปจนถึงติดปืนและรับคำสั่งยิงจากระยะไกลได้ฟลุนต์แห่งกองทัพยูเครนกล่าวว่าสงครามยุคใหม่คือการเผชิญหน้ากันของเทคโนโลยีการตรวจจับการก่อกวนสัญญาณและการทำลายล้างระยะไกลนะครับรัฐมนตรีกระทรวงอาวุธเฮอร์แมน สมิธานินกล่าวกับรอยเตอร์สว่าในอนาคตอันใกล้กองทัพหุ่นยนต์จะเป็นทิศทางหลักของการพัฒนาเพราะกองทัพต้องการลดความสูญเสียต่อชีวิตกำลังพล ยูเครนนั้นมองว่าเทคโนโลยีของกองทัพอาจเป็นเครื่องจักรหนึ่งทางเศรษฐกิจที่รับความเสียหายมากหลังจากที่รัสเซียนั้นรุกรานยูเครนโดยที่ผ่านมานะครับรัฐบาลกรุงเคียฟนั้นได้ทุ่มเงินกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ในการยกระดับความสามารถด้านกลาโหม ศักยภาพของการผลิตอาวุธของยูเครนนั้นเติบโตแบบก้าวกระโดดมาอยู่ที่ สองหมื่น ล้านดอลลาร์ในปีนี้จาก หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับอย่างไรก็ตามรัฐมนตรีสมิธานินกล่าวว่าเนื่องจากข้อจำกัดด้านงบประมาณกำลังการผลิตนั้นไม่ได้ถูกใช้ไปอย่างเต็มที่ดังนั้นยูเครนจึงมีศักยภาพล้นเหลือนะครับ บริษัทอาวุธของยูเครนสี่แห่ง ที่ให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์นั้นกล่าวว่าอีกปัญหาหนึ่งของอุตสาหกรรมนี้ในยูเครนก็คือการขาดบุคลากรครับ คาทารีนา มิคาโคผู้อำนวยการสมาคม Tech Force in ยู เอ ซึ่งได้รับ เป็นตัวแทนของผู้ผลิตอาวุธในยูเครนกล่าวว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของบริษัท สามสิบแปด แห่งในการสำรวจความคิดเห็นกำลังพิจารณาย้ายฐานการผลิตออกไปนอกประเทศหรือไม่ก็ทำเช่นนั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับบริษัทหลายแห่งกล่าวว่าอุปสรรคที่สำคัญนั้นยังมาจากการห้ามส่งออกอาวุธในยามสงครามโดยที่ทางการยูเครนกังวลนะครับว่าประชาชนนั้นอาจจะไม่พอใจถ้ายูเครนซึ่งยังต้องอาศัยความช่วยเหลือจากต่างชาติผันตัวไปเป็นประเทศส่งออกอาวุธนะครับ